กราบสวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้าน ครับ มื้อนี้ทางช่องบ้านเฮาพาโชคครับ ได้มาทางวัดปู่นาค วัดโพธิ์ชัยศรี อำเภอบ้านผือ ครับ มากราบนมัสการปู่นาคกันครับ ครับ นี่คือวิหารของหลวงพ่อนาค ครับ นี่คือวิหารของปู่นาค นี่คือ แม่ตะเคียนของทางวัดโพธิ์ชัยศรีครับ ของวัดปู่นาคเฮา เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ ตัวใดก็ได้
สบายดีบ้านเฮา 94
สวัสดีครับ ครับ ปู่นาคครับ
เทียน
บางชุดหลายพี่น้อง
สาธุสาธุครับ
แสดงว่า แม่ตะเคียนนี่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภสังเกตเบิ่งชุดครับที่มา
แจ้งเลยครับเป็น ภาพครับเป็น
เอามา
ที่วัดหลวงพ่อนาคหรือว่าวัดโพธิ์ศรี
แก้บนแก้
ที่
นี่มาให้ทาง
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แม่ตะเคียน
นี่ครับเอา แม่เอ้ยมาเอ้ย บ้านตาหาบ้านกระลือครับ แต่มาขอโชคขอบารมีจากแม่ที่ตรงนี้ให้เราเห็น ชัดๆตรงนี้ รับไปสร้างตัวเอง ประจำวันที่ 17 มกราคมจะถึงนี้นะแม่เด้อ
พี่น้องเห็นบ่เนาะ
ขอน้ำเมีย
กับตัวเลข
บ้านกระซาบ้านหาบ้านกระลือทำไมเลยมีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้ ขอจบ จากงานตรงนี้นะครับที่เป็นไง ตะเคียนงานตะเคียน ก็มันก็สวยงามเลยพี่น้อง แดงจึ้งถึงเลย ขอโชคขอบารมี วันที่ 17 จะถึงนี้นะครับ อย่าเด้อลูกมาขอบารมีขอมาเบิกทรัพย์สิน ก็ได้ไปทำบุญมานำกัน
อันนี้เพิ่นเขียนไว้เด้อพี่น้องเขียนไว้
คุณชอบนะ เอาพี่น้องมั้ง ผมจะแพนกล่องไปใกล้ๆนะครับ เห็นชัดๆกันเลยนะครับ อีกสักครู่นะครับจะไปชม ปู่นาคจะได้ เตรียมซี่กันนะครับที่ วัดปู่นาคหรือว่าวัดโพธิ์ชัยศรีแห่งนี้นะครับนี่เป็นไม้ตะเคียนนะครับโอ้คนนะครับ
พระแม่ตะเคียนทอง แม่นางศรีโสธร ของแม่นางศรีโสธรนะครับ เป็นแม่ตะเคียน อายุหลายร้อยปี เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งองค์หลวงปู่นาคครับ
วันนี้จะมาเบิกทรัพย์สินกับปู่ย่า ให้ที่ 2 ล้าน
<coughs> อันนี้คือองค์จำลองของปู่นาคครับ องค์จริงปู่นาคอยู่ข้างในวิหารนะครับ
ขอพร สักการะกราบไหว้นะครับ สาธุ สาธุด้วยกันนะครับ มาส้มไปพร้อมกันนะครับ นี่คือวิหารหลวงปู่นาค ถูกใจสำหรับวันที่ 17 มกราคม
ในช่วงนี้ปู่นาคกำลังเสี่ยงเซียมซี เบิ่งตัวเลขพี่น้องครับ
ครับ
ได้เลข 20 ครับ เซียมซี 20 อยู่วัดปู่นาค
20 วัด
20 ได้แล้วเราก็สิไปซื้อไว้ได้พี่น้อง เพราะว่าคันเลขเป็นเลขสองตัวปู่นาคจะสั่นครั้งเดียว
ครับ
ได้สองตัวได้พี่น้องได้ 20 ไปฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดมักก็จัดไป ผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไปได้พี่น้องเด้อ เลข 20 นี่มาเสี่ยง ซึ่งงวดก่อนปู่นาคเสี่ยงได้ 69 พี่น้อง
ครับ
69 วันนั้นก็ดูต้องว่าเป็น 68 เนาะ แต่ว่าวันนี้ได้ 20 พี่น้อง ศูนย์ไม่มีค่าก็ได้ <laughs> อาจจะไปใส่กับตัวอื่นก็ได้นะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ละมาเนี่ย
ครับ
ฝากพี่ฝากน้อง
ปู่นาคก็ได้ 20
ได้หยิบไปกับลอตเตอรี่นะครับ ปู่นาคก็ได้มาเสี่ยงเซียมซีนะครับ ขอโชคที่วัดปู่นาคนะครับ หรือว่าวัดพุทธไชยศรี อำเภอบ้านผือ อุดรธานีครับ บ้านแวง ได้หมายเลข 2 แล้วก็ 0 นะครับ
เอาได้พี่น้อง สมมติว่าอ่านเสี่ยงเซียมซี บ่รู้หมายเลข 20
เอา
อ่านให้พี่น้องฟังไปฟัง
อ่านดูนะครับ
เยอะแยะเลย
20เอาไหม บอกแต่ผู้อื่นเอา เจ้าของบ่เอาเด้อ
ผู้ซื้อ โอ้ ผู้ขายก็แห่งหลายนะ ก็เอาไว้อยู่ครับ
จักใบแล้วเนี่ย
สิพาไปเบิ่งต้นมักกะลีผลพี่น้องครับ แล้วก็เมืองนรกเป็นจั่งใด เมืองสวรรค์เป็นจั่งใด สิเพิ่นปั้นไว้ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ
เปิดแต่เป็นจังได๋ บ่หนึ่งเป็นจังซี่
ต้นมักกะลีผลครับพี่น้อง อ่ะ มักหน่วยใดปิดเอาครับ อันนี้เป็นนิทานปรัมปราพี่น้อง อันนี้สิแม่นฟ้อนเนาะ นี่เป็นที่พิณ ที่เป่าแคน เป่าขลุ่ย สวรรค์ชั้นที่สาม ยามาภูมิ คือของเทวดาที่ปราศจากความลำบาก มีแต่ความสุขครับ สวรรค์ชั้นนี้ ความสุข อ๋อ อันนี้ก็นางกง อันนี้เล่นฮอตกันนะ อันนี้ดนตรี ชั้นที่สาม ชั้น มีแต่ความสุข บ่มีอย่างอื่น มีความทุกข์ความลำบาก พี่น้องจะมาอยู่ชั้นนี้เด้อ ใครก็ได้ อันนี้ยักษ์ อันนี้พากันเฮ็ดประทาย นางฟ้าเทวดา อันนี้ชั้นใดพี่น้อง เอาเบิ่งกัน เอามาหันชั้น 3 บ่มีความทุกข์ อันนี้ชั้น 4 ดุสิตาภูมิ มีความยินดี ความเชื่อมชื่นอยู่เป็นนิจ มีท้าวสันดุสิตเทวดาราชเป็นผู้ปกครองนะพี่น้อง นี่ก็คือมาทางศีลทางธรรมจักหน่อย ชั้นนี้ ที่ 4 อันนี้เฮ็ดประทายกัน นั่งสมาธิ ผู้บอกผู้สอนก็สอนไป ครับ เอามาเบิ่งชั้นนี้ มาหันชั้น 3 นี่ชั้น 4 อันนี้ชั้นใดเนาะ นี่เฮ็ดหยังกันนี่พี่น้อง เป็นม่อนซ้อนฝาติ ชั้นที่ 5 นิมมานนรดี อันนี้เทวโลกชั้นที่ 5 ชื่อว่านิมมิตะ เวลาต้องการการกามคุณ ต้องนิมิต ต้องเนรมิตขึ้นเอง นิมมานรดี ภูมินี้อยู่ห่างดุสิตาภูมินี่ 42,000 โยชน์ โอ้ ตอนนี้ 42,000 โยชน์กันเนาะ เนาะ เบิ่งนี่ครับ โอ้ มันสิโยนชิงช้าทางนี้ อันนี้เป็นชั้นที่ 6 ลิงคันข้าง มาเบิ่งชั้นนี้ครับ อันนี้ชั้นที่ 1 ตัวนี้ โอ้ ผู้ข้ายังลัดเนาะ ที่ชั้นแรกอยู่ที่ ผู้นี้ดีดพิณ ผู้นี้ฟ้อน อันนี้ก็นั่งฟังกันนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ปากเนาะ ศึกษาเบิ่งลัดเนาะ ไปเบิ่งมันมีหกชั้น อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองสิแม่นเรื่องนี้พี่น้อง โอ้ นี่ชั้นที่สอง ไปเบิ่งนรกกันครับ ปีนกกงิ้ว ผู้ยมพบาลก็เอาหอกเอาหยังตำขึ้นไปอยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย นี่ละตกนรกนะ เพิ่นกกงิ้วก็เป็นหนาม เพิ่นพังถือพัง นี่กระทะทองแดงนี่แหละ อันนั้นก็กำลังสิเอาตักน้ำอยู่กระทะทองแดงกรอกปาก คนซุมนี้คนมักตั๋วคนนี่ ตายไปก็ถือกรอกปาก น้ำฮ้อน นี่พี่น้องเอ้ย ซุมคนชั่วนี่ นี่ละตายไป ประพฤติตัวบ่ดี อันนี้คนขี้ตั๋วคือกันนี่ก็ได้ ตั๋วคน ตายไปก็จักถืกดึงลิ้นมาตัด อกศอกขัดหลัง ไม้งามค้ำคอไว้ ต่างกันกับสวรรค์ อันนี้นรกสำหรับคนที่ฆ่าสัตว์ว่าซั่นพี่น้อง ตายไปก็ฆ่าหมู แผ่เอิกออกหัวหมู กบเขียด เป็ด ไก่ นก โอ้ย หลาย อันนี้คือเป็นว่าเนาะ ทางธรรมะ ทางธรรมะ นี่หมาคาบไส้ พระพุทธรูปปางต่างๆ ครับ
ตาแหล่ไปจ้า
ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายคลิป มื้อนี้ก็พาปู่นาคพาออนทัวร์ ปู่นาคออนทัวร์ครับ ในช่วงนี้เนาะ ครับ จังใดก็พ้อกันมื้อนี้ พ้อกันอยู่จังหวัดอุดร อำเภอบ้านผือ มื้ออื่นอาจสิโผล่หนองบัวลำภู <laughs> อาจสิโผล่จังหวัดเลยก็ได้พี่น้อง จังใดก็ขอฝากเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้ด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ